ไอ้ตอนนั้นเนี่ยผมลาออกเองนะ ตอนนี้ผมไม่ได้ลาออกไงเพราะผมบอกแล้วว่ายังไงผมก็ไม่ลาออก เพราะว่าปัญหาของสัญญาก็คือถ้าลาออกผมก็ต้องจ่าย6 เดือนนะ ไอ้นี่มันคือสัญญา ที่มันแสนจะทุเรศ คือถ้าลาออกก็ต้องจ่าย6 เดือน
อาจารย์มองว่าในอนาคตต่อไปการบินไทยจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้นะผมคิดว่าก็หวังว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อยแล้วก็บริหารงานสามารถเดินได้ต่อไปแต่ว่าถ้าเผื่อมันไม่มีเรื่องของธรรมาภิบาลถ้าเผื่อ คณะกรรมการบริษัทเข้ามาวุ่นวายในเรื่องเล็กน้อยทุกเรื่องเนี่ย บริษัทนี้มันไม่สามารถที่จะก้าวหน้าไปได้อย่างยั่งยืนถ้าปล่อยให้มีการแทรกแซงจากภายนอกจากการเมืองบริษัทนี้ก็จะไม่สามารถที่จะ เดินไปได้อย่างรุ่งเรือง มันก็จะ กลับไปคล้ายๆกับสมัยก่อนหน้านี้ที่คณะกรรมการบริษัทรู้สึกว่าจะเข้ามาแทรกแซง ในทุกๆเรื่องเข้ามา วุ่นวายในการบริหารในรายละเอียดในแต่ละเรื่อง
หลังจาก หลังจากนี้อาจารย์ยังในช่วง1 เดือนที่เหลือนี้อาจารย์ยังมาการบินไทยไหมครับหรือว่าเตรียมการสำหรับอนาคตแล้วเลย
ยังไม่ได้คิดจะเตรียมการอะไร1 เดือนยังไงก็ต้องเป็นยังอยู่ในสัญญาถ้าเผื่อผมขาดงาน3 วันโดยไม่ลาผมก็ถูกออกโดยไม่ได้6 เดือนด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมาทำงานอยู่แล้ว
อนาคตจะกลับไปทำงานด้านพลังงานเพราะว่าอาจารย์ก็ทำด้านพลังงานมาโดยตลอดอยู่แล้ว
คือจริงๆแล้วผมก็เป็นประธานมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะอันนี้เป็นงาน ที่ไปประชุม2 เดือนครั้ง ก็อาจจะมีเวลา มากขึ้นก็ได้
การถูกเลิกจ้างครั้งนี้อาจารย์มองว่ามีความขัดแย้งส่วนตัวกับทางท่านประธานบอร์ดไหมคะ
มันอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ในบางเรื่องที่เกี่ยวกับการลงโทษ พนักงานที่ทำผิด
ประเด็นไหนคะช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
เอาไว้แค่นั้นดีไหมไปถามประธาน
พนักงานระดับไหนคะ
ระดับล่างๆระดับเด็กๆนิดเดียว
คิดว่าน่าจะเป็นปมสำคัญใช่ไหมคะ
ก็มีการเอา DB คุณสาธกไปแขวนด้วยไงครับ
ในมุมของท่าน DD นี่มองว่ามันที่หักล้างกันหรือว่าคัดค้านกันเนี่ยเพราะว่าเห็นในมุมยังไงอะคะ
ก็ผมคิดว่าผมก็ทำตามระเบียบบริษัทนะใครผิดก็ว่าผิดใครทำถูกก็ว่าถูก แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นได้ว่า บริษัทนี้ค่อนข้างสงบเรียบร้อยนะ ไม่มีปัญหากับสหภาพแรงงานเลยสหภาพแรงงานการบินไทย ถามจริงๆเถอะว่าสงบเรียบร้อย เหมือนในช่วง2 ปี 7 เดือนที่ผมอยู่ที่นี่ไหม แล้วก็สหภาพก็ให้ความร่วมมือดีมาก ในการทำงานหลายๆอย่างปีนี้เราลดค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับพนักงานค่อนข้างจะเยอะ การลดค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับพนักงานเนี่ย ทำไม่ได้หรอกนะถ้าเผื่อว่า ไม่ได้รับความเห็นชอบจากสหภาพเพราะว่า อะไรก็ตามที่มีผลกระทบต่อสภาพการจ้างพนักงานจะต้อง ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการกิจการสัมพันธ์ซึ่งมี ผู้แทนสหภาพครึ่งหนึ่งผู้แทนฝ่ายบริหาร ครึ่งหนึ่ง
เหมือนกับว่าตอนนี้การที่อาจารย์ไม่ได้ต่อสัญญาจ้างเนี่ยวันนี้มีสหภาพร่วมต่อสู้ด้วยเพราะว่าเขาก็เตรียมการอย่างเช่นไปยื่นหนังสือไปอะไรต่างๆแล้ว
ไม่ทราบไม่ได้ ไม่ทราบว่าเขาจะทำอะไรอยู่
อย่างล่าสุดมติของสหภาพก็จะไปยื่นหนังสือให้กับนายกแล้วก็เรียกร้องให้มีการปลดประธานบอร์ดทันทีนะคะ
ไม่ทราบก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้
ค่ะอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ไม่มีความเห็น
ค่ะ คุณประธานบอร์ดเห็นบอกว่ามันมีปัญหาการทำงานที่ผ่านมาว่าการบินไทยมีปัญหาแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าอะไรต่างๆนี่ตรงนี้เป็นปัญหาในการทำงานด้วยไหมคะ
เป็นก๊กเป็นเหล่าเนี่ยนะมันมีมานานแล้วแล้วปัญหาหลายหลายอย่างเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาปัญหาหลายอย่างที่มีการหยิบยกขึ้นมาร้องเรียนขึ้นมา มันก่อนมีคนไปออกทีวีสุวรรณภูมิ ไปร้องเรียนกรรมาธิการดูดีๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาตั้งแต่สมัยก่อนหน้านี้หรือผู้ถือหุ้นทำหนังสือร้องเรียนมา ว่า DD ทำความเสียหายให้การบินไทยพูดถึงอะไรพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับค่าตั๋วที่ลอนดอนสมัยนานมาแล้วเรื่องของการซื้อเครื่องบิน330 8ลำ อันนั้นก็สมัย กัปตัน ก่อนหน้านี้ และหลายเรื่องมันเป็นเรื่องเก่าแก่เอามาผสม กัน
แต่ในความจริงมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะความเป็นก๊กเป็นเหล่าในการบินไทย
เรื่อง เป็นก๊กเป็นเหล่าเนี่ยมีมานานแล้วแต่ผมถามอย่างนี้ดีกว่าว่า2 ปี 7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันสงบไหมก่อนผมมาเนี่ยจำได้ไหมว่า มันมีการประท้วงมันมีการ ถกเถียง มี สหภาพเนี่ยไล่ ประธานนะ มีการ นักบินเกือบหยุดบินช่วงหนึ่งผมเข้ามาแล้วทุกอย่างรู้สึกว่าจะ ค่อนข้างสงบเรียบร้อยจริงๆต้องถือว่าสงบเรียบร้อยมาก
มันก็มีเรื่องกลุ่มนักบินอะไรอย่างนี้ก่อนหน้า
กลุ่มนักบินแล้วความเสียหายเป็นยังไงมันก็มี กลุ่มนักบินเล็กน้อย ลาป่วยแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไอ้เครื่องบิน ที่ช้าไปเนี่ยส่วนใหญ่มันช้ามาจากเหตุผลอื่นนะไม่ได้เกี่ยวกับนักบินลาป่วยถามกลับไปสิครับสมัยก่อนเนี่ยเคยเกิดอะไรขึ้นมาสมัยก่อนเนี่ย ปัญหากับสหภาพเป็นยังไงลองย้อนไปลองไปดูแม้แต่ก่อนผมมาก็ได้ ไอ้ที่มันประท้วงไล่ประธานเนี่ยก็คือก่อน ผมมาไม่เกี่ยวกับผมเลยทั้งสิ้นถูกไหมฮะหรือสมัยก่อนที่เคยมีปัญหาวุ่นวายเยอะแยะ2 ปี 7 เดือนที่ผ่านมา มีความวุ่นวายไหมผมว่าน้อยมาก
อาจารย์ล่วงหน้ามาก่อน
เพราะฉะนั้น ความแตกแยกหรือว่า ปัญหาอะไรทั้งหลายเนี่ยผมว่าก็ต้องลองดูว่าตกลงว่าเอา DD ออกแล้วเนี่ย มันดีขึ้นไหมมันจะทำให้เกิดความปรองดองขึ้นไหม ผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่คงต้องติดตาม ต่อไปนะ
อาจารย์คิดว่าในฐานะที่เป็นDDนะคะจะเกี่ยวข้องกับการที่พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลหรือว่าเกี่ยวข้องกับภรรยาท่านเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ไหมคะ
อันนั้นก็ต้องไปถามประธานนะผมว่า มันอะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละผมก็อ่านจากหนังสือพิมพ์ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น
อาจารย์รู้ล่วงหน้ามาก่อนหรือเปล่าคะว่าวันนี้จะไม่ผ่านอะ
อืม
ว่าจะโดนเลิกจ้างอะค่ะ
มันก็มีข่าวหนังสือพิมพ์มาโดยตลอด
อือฮึ
เอาไว้ดีกว่า
แต่ว่าเซนส์อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องระหว่างภายในกันเองกับท่านประธานบอร์ดหรือว่าเป็นเรื่องการเมืองนะคะ
และ
ผมว่ามันก็คงผสมผสมกันมั้งไม่รู้สิ
ไม่
ความสัม
ให้ถามจริงอาจารย์รู้เมื่อไหร่ครับว่าตัวเองถูกหมายถึงว่า
ที่แน่ๆก็คือ
off record ครับต้องไม่
ไม่ที่แน่ๆนะไม่เพราะว่ามันต้องมีการ
ออฟยังไงวะเนี่ย
เพราะมันต้องมีการมันก็ต้องมีการโหวตกันใช่ไหมเพราะที่แน่ๆมันก็หลังจากที่ประชุมเสร็จ
ครับ
เขาประชุมลับกันแล้ว
อ๋อเหรอครับ
ที่แน่ๆนะที่แน่ๆแต่ก่อนนั้นก็มีข่าวมาตลอดถูกไหมฮะ
อืม แต่รู้เมื่อเช้าใช่ไหม
ที่แน่ๆเลยนะก็คือหลังจากที่ เขาประชุมลับกันแล้ว
และที่เบื้องต้นนะคะ
ที่เบื้องต้นผมว่ามันก็มีข่าวมาโดยตลอด
ความสัมพันธ์กับ ดร.อำพลกับบอร์ดคนอื่นตอนนี้เป็นยังไงครับก่อนหน้านี้ และก่อนที่มาถึง
ก่อนหน้านี้ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะผมว่าผมก็ทำงานใกล้ชิด กับบอร์ดทั้งหลายไม่ได้มีปัญหาอะไร
ความเป็นพี่เป็นน้องอะไรมีมาก่อนไหมครับหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่ผมก็รู้จักหลายท่านมาเป็นเวลานาน
และหลังจากที่ได้รับอันนี้แล้วความสัมพันธ์เป็นยังไง
ก็ยังไม่ได้เจอท่านเลย
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ผมคิดว่าควรจะให้เหตุผลที่ชัดเจนกว่านี้เอาไว้ดีกว่า
เสียใจไหมครับ
DD ต้องไปถามประธานเองไหมคะถึงเหตุผลที่ชัดเจนเนี่ยค่ะ ต้องไปเคลียร์กัน
ผมว่าคงไม่จำเป็นนะฮะก็คือสื่อมวลชนไปถามเองแล้วกัน
การทำงานมีความรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องกับท่านประธานบอร์ดบ้างไหมคะ
ให้ผมว่าเราก็ทำงานกันอย่างใกล้ชิดมาตลอดใช่ไหมแป๊บเป็นไงฮะการทำงานเป็นไงครับ
ถามท่านDDนะคะ
ใกล้ชิดมากไม่ใช่ เราก็ทำงานใกล้ชิดกันมาตลอด
แต่ความรู้สึกมันเป็นพี่เป็นน้องกันไหมคะมันไม่
พี่น้องคืออะไรครับ
สนิทสนมชิดเชื้อไว้ใจได้
จริงๆเนี่ยนะจริงๆเนี่ย
เขาจะกบเขาอ้างไงว่าเป็นพี่เป็นน้องอยากรู้
จริงๆเนี่ยนะจริงๆเนี่ยนะผมว่าการทำงานเป็นพี่เป็นน้องมากเนี่ยก็ไม่ดีนะมันก็คือการเล่นพรรคเล่นพวก
อืม
มันต้องระวังนะองค์กรลักษณะนี้มันไม่ใช่ธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวคุณก็เป็นพี่เป็นน้องกันได้แต่ว่าธุรกิจแบบนี้เนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มันก็ต้อง
อืม
มีระยะห่างในระดับหนึ่ง
ถามจริงเสียใจ
ความสัมพันธ์ควรที่จะเป็นลักษณะ professional มากกว่าเป็นพี่เป็นน้อง
ถามจริงเสียใจไหมครับ
ผมคิดว่ามันก็ไม่แปลกหรอกหรือเปล่าไม่แปลกที่เป็นสิ่งที่ไม่แปลกที่จะเกิดขึ้นภายใต้สภาพ แวดล้อมของ การเมืองไทย
ไม่เกินความคาดหมายใช่ไหม
แต่วันนี้หน้าเครียดกว่าปกตินะครับ
อ๋อเลยฮะ
DD ถามเป็นความรู้หน่อยค่ะเรื่องของการจัดหาเครื่องบินเนี่ยทำแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าDD ออกไปแล้วเนี่ยเขาจะมีการเอากลับมาทบทวนใหม่ไหมคะ
ไม่ได้เพราะสัญญาเขาเซ็นไปหมดแล้วไงไอ้ของเดิม
เซ็นหมดแล้วแสดงว่า
มันทำไม่ได้มันก็คือ
ค่ะ
ของใหม่38ลำที่ยังไม่ได้พิจารณา
38 ลำ อือฮึต้องให้แล้วเสร็จภายในเมื่อไหร่
38ลำก็ประธานเขาก็ดึงเรื่องเอาไว้ไงมันก็เลยยังไม่มีความก้าวหน้าจริงๆมันควรจะเดินไปก่อนหน้านี้แล้ว
DD คะคือสรุปแล้วว่าไม่สู้ต่อแล้วใช่ไหมคะรับเงินชดเชย6 เดือนแล้วจบแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ตามสัญญาเนี่ยนะว่ายังไงผมก็ว่าแต่อย่างนั้น ผมคิดว่ามันเป็นไปตามเงื่อนไขในสัญญาเพียงแต่ว่า เหตุผลที่กรรมการ ประธานจะให้ก็ต่อสาธารณชนก็ให้ให้ดีก็แล้วกัน
DD พอจะรู้ข่าวว่า
แต่ควร
ใช่ไหมคะ
เขาควรจะมีเหตุผลที่ชัดเจน
ค่ะ
อืม
DD พอจะรู้ข่าวระแคะระคายบ้างไหมคะว่าทางฝ่ายการเมืองเขาจะส่งใครมานั่งแทน
ไม่รู้เลยครับ ก็ได้ยินว่าไง
หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยมีใครโทรมาให้กำลังใจหรือโทรมาอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ว่ามี เยอะแยะเต็มไปหมดจนกระทั่ง มีแบตเตอรี่หมดอะผมต้องไปหา ที่ชาร์จใหม่
แต่ใครที่สำคัญที่สุดที่โทรมาให้กำลังใจหรือว่าโทรมาพูดคุยกับเราแล้ว
นี่เบอร์อะไรที่ไม่รู้จักเนี่ยผมก็ไม่ได้รับซะเยอะนี่ขนาดไม่รับเบอร์ซะเยอะเนี่ยนะผมยังต้องแบตเตอรี่มันยังหมดเลย
จะมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ทิ้งท้ายทีเดียวผมคิดว่า บริษัทนี้เป็นรัฐวิสาหกิจเป็นของประชาชนทุกใครทุกคน เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ผลประกอบการกลับมาดีผู้โดยสารดีการตลาดไปได้ดี ทุกอย่างเดินหน้าไปได้ดี เพราะฉะนั้นเหตุผลในการเลิกจ้างเนี่ยมันควรจะต้องมีเหตุผล ที่ชัดเจน นะครับมันไม่ใช่บริษัทส่วนตัวของ คนใดคนหนึ่ง
อ๋อ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นช่อง เขาเรียกว่าอะไรคะขอให้ศาลปกครองคุ้มครองได้ไหมคะ ช่องที่ว่าแบบว่ามันไม่มีความชัดเจนแล้วเราขอความชัดเจน
ไม่ได้สัญญาไม่ได้บอกว่า
ไม่ได้
สัญญาเลิกจ้าง
เขาต้องมีเหตุผลไงเพียงแต่ว่าผมคิดว่าใน
อ๋อค่ะ
แง่ของสาธารณชนเนี่ย มันก็ควรจะต้องมีเหตุผลนะ
อืม
ก็คือการถ้าสมมติจะฟ้องร้องหรืออะไรเนี่ยช่องกฎหมายมันก็ชัดเจนมันไม่ดำเนินการใช่ไหมแต่ขึ้นอยู่กับศาลว่าคนจะไปค้างคาใจกัน
ก็เป็นเรื่องของค้างคาใจเรื่องค้างคาใจแล้วก็
เราไม่เอาผิดดำเนินการใด
จะมีประเด็นอื่น โดยใครต่ออะไรยังไงก็ผมว่าก็คงไปดูกันนะ
ๆดีๆก็ค้างคาใจด้วยเนาะ
ผมคิดว่าก็ควรจะมีเหตุผลที่ชัดเจน เพราะว่าที่พูดคุยกับบอร์ดบางท่านเนี่ยท่านก็จะมีความเข้าใจผิดนะ เข้าใจผิดเกี่ยวกับไอ้เรื่องเหตุผลหรือว่าไอ้เรื่องของ บทบาทหน้าที่ของ สหภาพแรงงาน เอกชนกับรัฐวิสาหกิจ มันมีความแตกต่างกัน แล้วกฎหมายที่ดูแลเรื่อง รัฐวิสาหกิจเรื่องสหภาพแรงงานก็แตกต่างกัน อาจจะมีความเข้าใจผิด
อื
เช่นผมบอกว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างเนี่ยถ้าเป็นการลดสภาพการจ้างต้อง ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการกิจการสัมพันธ์ก็ท่านหนึ่งก็บอกว่า ก็ไปเปลี่ยนกฎมันสิ ผมก็บอกว่ามันไม่ได้มันเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติ รัฐวิสาหกิจแรงงานสัมพันธ์ มันไม่ใช่ว่าจะไปเปลี่ยนกฎการบินไทยได้ไม่ใช่มันเป็นกฎหมาย ซึ่งในภาคเอกชนอาจจะ ไม่มีเงื่อนไขนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่จะทำได้และ การที่จะทำงานร่วมกันกับหลายๆฝ่ายในองค์กรนี้ถึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะไม่ใช่ว่า DD อยากจะทำนั่นทำนี่ก็ทำได้แต่ผมคิดว่า เราก็ทำไปได้เยอะมากนะในการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างในการลดค่าใช้จ่ายซึ่งมีผลกระทบต่อพนักงานและพนักงาน ก็ ยอมรับนะซึ่งต้องขอบคุณพนักงานทุกคน ที่ช่วยเหลือบริษัทที่ทุ่มเทให้บริษัท ยอมรับ เสียสละ ผลประโยชน์ส่วนตัวเพื่อความอยู่รอดของ บริษัทในระยะยาว แล้วถ้าไม่ใช่ว่าฝ่ายบริหารบอกจะลดนั่นลดนี่ ก็ลดได้แต่ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่ต้องได้รับความเห็นชอบจาก คณะกรรมการกิจการสัมพันธ์ซึ่งมีสหภาพอยู่ครึ่งหนึ่งด้วย
อืม
โอเคตกลงขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ